สวัสดีค่ะแม่บ้านจิงโจ้นะคะ วันนี้แม่บ้านจิงโจ้จะพาเพื่อนๆมาทำ น่องไก่อบขิงเหล้าจีนนะคะ หอมมากเลยค่ะ เสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆค่ะรับรองอร่อยค่ะ ไปดูวิธีทำกันนะคะ ค่ะก่อนจะอบไก่เราก็จะมาบั้งขาไก่เอ้ยก่อนจะหมักไก่เราจะมาบั้งขาไก่ก่อนนะคะ เราได้ขาไก่มาแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ไม่ใช่ขาไก่ค่ะ พูดผิดขออภัยน่องไก่ค่ะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ล้างกับเกลือหรืออะไรก็ได้ให้เหม็น ให้กลิ่นคาวเขาหายนะคะ กับแป้งสาลีหรือเกลือหรืออะไรก็ได้นะคะ นี่ค่ะก็จะ บั้งไปอย่างนี้นะคะ ถ้าน่องใหญ่ก็สัก3บั้ง <laughs> ถ้าน่องเล็กก็2ก็พอนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้สุกง่ายขึ้นแล้วก็ เวลาหมักแล้ว เครื่องหมักจะได้ซึมเข้าเนื้อด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ได้อย่างนี้แล้วนะคะ แม่บ้านก็จะมาใส่แบบ ใส่ให้ลืมไปเลยนะคะ <laughs> ไม่ต้องห่วงใส่ให้ฉุนๆไปเลย อันนี้เป็นผงขิงนะคะ ginger ground นะคะ ขิงป่นค่ะ ใส่ลงไปเลย เยอะๆ หอมๆ อันนี้เป็น garlic powder นะคะ เป็นผงกระเทียมค่ะ แม่บ้านจะใส่ที่เป็นผงแห้งแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะใส่ที่เป็นสดด้วย อันนี้ coriander ground นะคะ ก็คือ ลูกผักชีป่นค่ะ มือแม่บ้านบัง Chili powder ใจอยากใส่มากเลย เพื่อนๆใส่หน่อยนะคะ จะได้สีสวยๆ แต่แม่บ้านไม่ใส่ค่ะ เพราะว่าไม่อยาก มีปัญหาต้องทำกับข้าวให้ลูกใหม่ อันนี้ก็เป็นพริกไทยนะคะ พริกไทยดำใส่ไปเลย ถ้าไม่ชอบให้มันเป็นกากๆแบบนี้ให้ใช้แบบละเอียดนะคะ อันนี้แม่บ้านจะใส่ แต่งสีเขานิดนึง ใส่ซีอิ๊วหวานลงไปนิดหน่อยนะคะ จุ๊บ ซีอิ๊วขาว ไม่อร่อยก็ไม่รู้จะว่ายังไงละเครื่องปรุงขนาดนี้เนาะ <laughs> แล้วก็ น้ำมันหอยนะคะ ลืมค่ะ เดี๋ยวไปเอาอีกอย่าง ทำไก่สักขนาดนี้ต้องใส่ผงไก่ลงไปด้วยค่ะนิดนึง <laughs> ไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ ไม่ว่ากันใส่ใครกินผงชูรสก็ผงชูรสไปนะคะ ก็แม่บ้านจะไม่ใส่เกลือนะคะ กลัวเขาเค็มไป แล้วอย่างสุดท้าย เหล้าจีนน่ะจะไปใส่อีกทีหนึ่งตอนที่เรากำลังคลุกเขาก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้แม่บ้านจะใส่ลงไปนิดนึงด้วย กลิ่นหอม <laughs> เหมือนสาโทเลย แม่บ้านเคยกินสาโทตอนเด็กๆ ไปแอบกิน เป็นลูกพี่ลูกน้องนี่แหละค่ะ พากันไปเล่นทุ่งนาแล้วก็ไปแอบกิน และอันนี้เป็นขิงสดนะคะ แม่บ้านก็จะ ใส่สดด้วยจะได้หอมๆนะคะ หอมมาก ชอบขิง แม่บ้านชอบขิงมากเลย คลุกแบบนี้ก็พ่อบ้านก็กินนะคะ ลูกก็กินได้ แต่ถ้าให้เห็นเป็นชิ้นๆเขาก็ไม่เอา แต่กลิ่นก็ยังโอเคอยู่ แต่มีอย่างหนึ่งที่แม่บ้านกินไม่ได้ก็คือ ginger biscuit ค่ะ หรือ ginger beer กินไม่ได้ ถ้าเอาไปทำเป็นคุกกี้กินไม่ได้ไม่ชอบ <laughs> แต่พ่อบ้านชอบ จะแสบมือไหมเนี่ย แล้วก็กระเทียมนะคะ กระเทียมเป็นกรดนะคะ กระเทียมดิบอะถ้าเราจับเขาบ่อยๆแบบ โดยที่เราไม่ได้ใส่ถุงมือหรือไม่ล้างมือนี่ เขาจะกัดหนังเรา ผิวเรา Hi darling บ้านมาแล้วค่ะ มาทีไรเมียทำคลิปทุกที Hi darling.
No, how you?
Good, how are you?
Bad. Bad. I've got a conference call tonight with Eurobond.
Where?
6 o'clock.
Why have to be that early?
It's America and England.
Oh.
Wales.
Oh.
I've got a couple of things I need to talk to them about.
What you have conference on FaceTime?
Skype.
Or Skype?
Yeah.
Okay.
And you?
Yeah, not too bad. It's alright.
What you making? Hello.
I'm gonna bake chicken.
Oh, okay.
My food finished, but this one is yours.
Okay.
ใส่กระเทียมจน ลืมไปเลย ลืมนึกไปเลยว่าทำให้พ่อบ้านนึกว่าตัวของตัวเอง นี่ค่ะ อุ้ย เสียดายกระเทียม ทำซะเละเลย กระเด้งกระดึงมาถึงนี่เลย แล้วก็ จะมานวดกันนะคะทีนี้ หมัก นวดนิดหน่อยใครจะตำ รากผักชีกระเทียมพริกไทยก็ได้นะคะ อย่างนั้นก็ได้ค่ะแต่พอดีบังเอิญว่าวันนี้แม่บ้านมี ที่เขาป่นอยู่แล้วแม่บ้านก็เลยใช้แบบนี้เลยเนี่ยค่ะ นวดไป หมักข้ามคืนยิ่งดีนะคะ เนี่ยไม่อร่อยก็ให้รู้ไปสิเนาะหมักขนาดเนี้ย แม่บ้านเคยทำแบบนี้ให้เพื่อน ฝรั่งกินนะคะ โอ้ยเขาชอบกันจังเลย อบใส่หม้อก็สุกง่ายดีนะคะสุกเร็วดีไม่ใช่สุกง่ายค่ะสุกเร็วดี เหมือนเอาไปวางเรียงเรียงเรียงในกระทะอย่างเงี้ยค่ะหรือใครจะเอาไปนาบกระทะให้หนังเขากรอบก่อนก็ได้นะคะมีวิธีคลุกหลายวิธีค่ะแล้วแต่ว่า เพื่อนๆจะสะดวกยังไงอะนะคะถ้าบางคนอยากให้หนังเขากรอบสวยก่อนก็จะเอาไปนาบกับกระทะนะคะ แล้วก็เอาเรียงเรียงใส่กระทะแล้วก็เติมน้ำนิดหน่อยแล้วก็อบไปเลยค่ะ อย่างนั้นนะสุกเร็ว บางคนก็ ไม่ใช่บางคนบางทีก็เอาไปเรียงใส่เป็นถาดฟอยล์อะค่ะเหมือนที่เขาใช้อบบาร์บีคิวอะไรกันนะคะ ก็เรียงเรียงเรียงใส่น้ำนิดหน่อยก็แรปคลุมด้วย ฟอยล์นะคะแล้วก็เอาเข้าอบในเตาค่ะแบบนั้นก็จะใช้เวลานานหน่อยนะคะ แต่ว่าก็สะดวกไปอีกอย่างก็คือถ้าใครมีโพเทโต้มีมันฝรั่งจะอบไปด้วยก็คืออบไปได้เลยอะค่ะ แต่ก็เป็นชั่วโมงขึ้นนะ นี่ค่ะทิ้งไว้สักประมาณ ครึ่งชั่วโมงเพราะว่าวันนี้คงไม่ข้ามวันไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาอบกันนะคะ ไก่ที่หมักก็เอามาเรียงลงกระทะนะคะแม่บ้านก็จะ กริลให้หนังเขาเกรียมนิดนึงนะคะก็จะทอดให้หนังเขา สีสวยนิดนึง ก่อนที่แม่บ้านจะใส่น้ำลงไปนะคะ ทำเยอะเลยค่ะเพราะว่าละลายไก่แล้วไม่เอาเข้าช่องฟรีซอีกไม่ได้ค่ะก็ทำไว้เลยแล้วกัน เดี๋ยวเก็บไว้กินตอนเที่ยงด้วยนะ กินอาหารที่เหลือคงจะเป็นแม่บ้านนี่แหละค่ะพ่อบ้านกับลูกไม่กิน ใส่น้ำลงไปนะคะ หอมมากค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดฝานะคะ ก็ เดี๋ยวเปิดไฟให้แรงนิดนึงนะคะ ให้เขาเดือด พอเขาเดือดแล้ว เราก็จะลดไฟลงเป็นไฟ กลางค่อนข้างอ่อนนะคะ ก็จะตุ๋นเข้าไปเรื่อยๆ ค่ะ หลังจากอบไปสักประมาณ
Well, UK
เกือบครึ่งชั่วโมงอะค่ะ
is I do
ก็หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ไก่อบขิงของแม่บ้านนะคะ เนี่ยค่ะ สีก็สวยหอมมากเลยค่ะ
I tuned out at the rest of
สุกกำลังดี เสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ไปค่ะ ไปตักเสิร์ฟกันค่ะ
I shouldn't.